กินอาหารฮ้อน ใจ๊จ๊อนส่วนตั๋ว ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ จะทำให้ต้านห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า ได้ ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชน ช่วงสุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วง สุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า พบกับข่าวสารความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก ฮู้ก่อน ฮู้ตัน ป้องกันได้เจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตัน ปิกมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า นะเจ้า กับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอ kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ มาฝากท่านฟังกัน หูก่อนหูตันป้องกันได้ โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงนี้เจ้า ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้ก็อยู่พร้อมกับทีมงานจากศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ กรมอนามัย ก็มีคุณหมอนงนุชภัทรอนันตนพเป็นผู้อำนวยการศูนย์ดูแลอยู่นะเจ้าวันนี้เรามาขอความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ โดยเฉพาะเดือนสิงหาคมวันแม่แห่งชาติเรามาชวนท่านผู้ฟังดูแลสุขภาพลูกน้อยกันนะเจ้าการให้นมแม่แก่ลูกน้อยนั้นมีความสำคัญจะใดโดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เราไปขอความรู้กับหัวหน้าพิมพ์ดวงใจชัยชนะ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาอนามัยแม่และเด็กศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยกันดีกว่าสวัสดีเจ้าหัวหน้าพิมพ์ดวงใจเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้าคุณแสงเทียน และก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะเจ้า
เจ้าปะกันเหมือนเดิมนะเจ้าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด ในบ้านเฮาอยู่รวมถึงทั่วโลกนะเจ้าสถานการณ์ก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะเจ้าในสถานการณ์ปัจจุบันแม่ยังสามารถให้ น้ำนมแม่แก่ลูกน้อยได้อยู่ก่อนแล้วก็การเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่นั้นมันมีความสำคัญจะใดเจ้าหัวหน้าเจ้า
เจ้า ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนาะ นมแม่ยิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเจ้า เพราะว่านอกจากนมแม่เนี่ยจะเป็นอาหารที่ดีสำหรับมวลมนุษย์เนาะ เปิ้นฮ้องว่านมแม่เป็นทุนสมองของลูกรัก เพื่อการเจริญเติบโต แล้วมันก็เป็นสิทธิของละอ่อนด้วยเจ้า ที่จะได้รับการปกป้องสิทธิในการได้รับอาหารที่เหมาะสมก็คือนมแม่นะเจ้า แล้วก็นมแม่ก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่เจ้า แม้ว่าจะมีสถานการณ์อะไรอย่างก็ตามเนาะ นมแม่ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่เจ้า
ซึ่งการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มีความสำคัญอยู่นะเจ้าหัวหน้าเจ้ามีความสำคัญอย่างจะใดหัวหน้าช่วยอธิบายเพิ่มเติมแหมน้อยนะเจ้าว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้มีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นจะใดพ่องอ่ะเจ้า
เจ้า ในปัจจุบันนี้นะเจ้า เราจะพบว่ามีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะเจ้าว่ามันมันเพิ่มจำนวนขึ้นนักขึ้นเนาะแต่ว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นการที่สร้างภูมิต้านทานแก่ลูกเจ้าเพราะละอ่อนน้อยอ่ะเปิ้นจะบ่สามารถได้รับวัคซีนได้ที่จะป้องกันโรคเจ้าเปิ้นก็จะได้วัคซีนจากน้ำนมแม่เนี่ยเจ้าเปิ้นฮ้องว่าน้ำนมแม่คือวัคซีนหยดแรกของลูกเจ้าที่จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับลูกเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนกับว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยก็คือรายได้ก็อาจจะลดลงอีเนาะการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายตัวนะเจ้า มันจึงเป็นความจำเป็นที่เร่งด่วนเนาะณปัจจุบันที่เราจะต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังเจ้าที่สนับสนุนแล้วก็ปกป้องให้ละอ่อนเนี่ยได้กินนมแม่ตามสิทธิ์ของละอ่อนเนาะ คือสถานการณ์ที่เปิ้นสำรวจมานะเจ้าโดย สำนักงานสถิติแห่งชาติร่วมกับ องค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติเนี่ยเปิ้นก็มีการสำรวจปีล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีนะเจ้าว่าละอ่อนเนี่ย โดยเฉพาะทารกไทยเนี่ยเจ้า เพียงร้อยละสามสิบสี่ละอันที่จะได้กินนมแม่ภายในหนึ่งชั่วโมงแรกหลังคลอดออกมาเจ้าแล้วก็มีเพียงร้อยละสิบสี่ต่ออันที่จะได้กินนมแม่อย่างเดียวในช่วงหกเดือนแรกและยิ่งไปกว่านั้นนะเจ้ายังเป็นตัวเลขที่น่าตกใจก็คือร้อยละสิบห้าต่ออันเจ้าที่ได้กินนมแม่ยาวนานไปจนถึงสองปี ซึ่งเขาจะพบว่าในแปดจังหวัดภาคเหนือของเขาเนี่ยเจ้าก็มีละอ่อนที่กินนมแม่อย่างเดียวเนี่ยถึงหกเดือนเนี่ยร้อยละห้าสิบสามเจ้าอันเจ้าก็ยังได้บ่นักเจือนะเจ้า
เพราะฉะนั้นนมแม่เป็นวัคซีนหยดแรกของลูกอีนะเจ้าหัวหน้าเนาะก็เพราะฉะนั้นนมแม่สำคัญแน่นอนตะกี้หัวหน้าอู้มากำว่านมแม่ทุนสมองลูกรักมันเป็นอย่างไรให้หัวหน้าพิมพ์ดวงใจเล่าเพิ่มเติมสักหน่อยละเจ้าหัวหน้าเจ้า
ค่ะ เจ้านมแม่เนี่ยเปิ้นบอกว่าเป็นอาหารที่ดีที่สุดเนาะแล้วก็วิเศษที่สุดของมวลมนุษย์คือมันเป็น อาหารแห่งความเอื้ออาทรจากแม่สู่ลูกอะเจ้าก็คือมันเปิ้นบอกว่ามันมันเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์เนาะแห่งชีวิตของคนเฮาเนี่ยเจ้าคือลูกคนก็ต้องกินนมคนเนาะแล้วก็ในน้ำนมแม่เนี่ยบ่เพียงแต่จะทำให้ลูกอิ่มท้องแต่มันสร้างในเรื่องของการเจริญเติบโตด้านร่างกายของลูกได้ เหมาะสมไปตามวัยของเปิ้ลนะเจ้าแล้วก็ยังพัฒนาในเรื่องของจิตใจของแม่ของลูกเป็นอย่างดีเนาะเพราะละอ่อนที่กินนมแม่นะเจ้าเขาจะอยู่ในอ้อมกอดของแม่แล้วสมองเขาเนี่ยจะมีการรับรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะเจ้าโดยเฉพาะสองขวบปีแรกที่เปิ้นฮ้องว่ามหัศจรรย์พันวันแรกของชีวิต คือสองขวบเนี่ยก็จะเท่ากับพันวันพอดีเลยเจ้า คือสมองก็จะโตเร็วมาก แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะ สารอาหารในนมแม่จะเหมาะสำหรับการสร้างเซลล์สมองของลูก และแถมอย่างหนึ่งก็คือลูกจะได้รับความฮักความอบอุ่น จากการที่แม่เนี่ยกอดสัมผัสในขณะที่ให้นมโดยเจ้า มันก็จะช่วยกระตุ้นการรับรู้ของลูก แล้วก็พัฒนาการสมองของลูก ก็เลยเหมือนกับว่านมแม่เนี่ยคือทุนในการที่จะสร้างสมองของลูก คือลูกฉลาด แล้วก็เติบโตแข็งแรงได้เจ้า
สองขวบปีแรกอีเนาะสำคัญเลยเนาะหัวหน้าเนาะ
เจ้า
อันนั้นถ้าลูกได้กินนมแม่เปิ้นก็จะได้สร้างเซลล์สมองได้ดีเนาะอ่าแล้วก็อยู่ในอ้อมกอดแม่มันก็ม่วนอบอุ่นนะเจ้ามันก็มีความสุขนะเจ้าอันนี้ก็อ่าเป็นความสำคัญนักเลยเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็สามารถจะสร้างความฉลาดสมองให้กับลูกได้โดยการให้ลูกกินนมแม่อีแม่นกับเจ้าหัวหน้าพิมพ์ดวงใจเจ้า
เจ้า เจ้าแม่ละเจ้า เพราะการที่ลูกกินนมแม่ก็เป็นตัวช่วยทำให้สมองลูกเจริญเติบโตได้ดีนะเจ้า ก็เพราะว่าในน้ำนมแม่เนี่ยมันมีสารไขมันที่จำเป็นสำหรับสมอง ของลูกนะคะ ในในช่วงแรกเกิดจนถึงระยะหกเดือนแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าร่างกายของลูกเนี่ยมันยังสร้างน้ำย่อยไขมันมาได้เต็มที่มันก็อาศัยน้ำย่อยเนี่ยจากนมแม่ ซึ่งมันจะทำให้ไปสร้างสมองของลูกได้อย่างเต็มที่เนาะ มันจะต่างจากไขมันที่เปิ้นโฆษณาที่เปิ้นเติมเข้าไปในนมผสมนี่นะเจ้า คือในนมแม่เนี่ยมันสามารถที่จะ สร้างสารอาหารอะไรอย่างทดแทนได้เลย เพราะมันคือธรรมชาติสำหรับแม่กับลูกนะเจ้า มันมีสารอาหารนักกว่าสองร้อยชนิดก่อน ถ้าในนมผสมเนี่ยเปิ้นเปิ้นโฆษณาว่ามีอันสารท่านสารนี่นะเจ้า จะได้จะได้มันก็ตึงมาเต้ากับนมแม่ที่มีสองร้อยกว่าชนิดนักขนาดนะเจ้า แล้วก็ช่วยในการพัฒนาสมองพัฒนาจอประสาทตาทำให้ลูกเนี่ยมองเห็นได้ดีนะเจ้า แล้วก็ ช่วยส่งเสริมพัฒนาการในเรื่องของ การเจริญเติบโตละอ่อนที่กินนมแม่เราจะเห็นว่าละอ่อนจะมีพัฒนาการดีเจ้า พัฒนาการเร็วกว่าละอ่อนที่กินนมอื่นๆ เพราะว่าการที่ละอ่อนอยู่ในอ้อมกอดของแม่เนี่ยกินนมวันนึงก็เป็นเจ็ดแปดเตื้อเนาะเจ้า มันก็จะขึ้นอยู่กับความถี่ของการให้นมโดยการที่แม่เปิ้นอุ้มเปิ้นกอดเจ้า มันก็จะกระตุ้นประสาทสัมผัสที่ไปยังสมองทำให้เส้นใยสมองมีการแตกแขนงได้มากขึ้น เปิ้นบอกว่าละอ่อนที่มีรอยยักสมองนักๆนี่นะเจ้า จะเป็นละอ่อนที่ฉลาดมากเจ้า ยิ่งรอยยักนักแต่ใดก็จะฉลาดมากตั้งอันเนี่ยเจ้า และประโยชน์ของนมแม่นะเจ้ามันนอกจากมีต่อลูกแล้วเนี่ยก็ยังมีต่อแม่เขาจะสังเกตเห็นว่าแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เจ้าเปิ้นจะมีมดลูกเข้าอู่ได้เร็วคือท้องเปิ้นจะยุบเร็วไขมันที่สะสมอยู่ก็จะถูกนำไปใช้ในในการสร้างน้ำนมให้ลูกไปจนหมดจนเสี่ยงเนาะก็แม่ก็จะผอมได้เวยจะบากับบาค้างไอ้พุงก็จะไปยื่นเนี่ยเจ้าน้ำหนักก็จะลดได้เร็วในระยะหลังคลอดแล้วก็แหมอย่างนึงก็คือช่วยป้องกันความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆอย่างเช่นว่าโรคหัวใจขาดเลือดค่ะโรคความดันโลหิตสูงหรือโรคไขมันอุดตันเนี่ยเจ้าเพราะว่าไขมันเนี่ยมันถูกดึงไปใช้ในการสร้างนมหมดแล้วแล้วก็แหมอย่างก็คือ ในเรื่องของมะเร็งเต้านมและมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยเจ้าก็จะช่วยได้ดีตัวเนาะแล้วก็แหมอย่างก็คือช่วยในการที่ว่าประจำเดือนของแม่เจ้าที่ให้นมลูกเนี่ยจะมาช้า ประมาณหกเดือนปุ๊บเนี่ยเจ้าถึงจะเริ่มมีประจำเดือนก็แม่ก็จะได้สบายเนื้อสบายตัว มีเวลาเลี้ยงลูกได้นักขึ้นนะเจ้าเนาะแล้วก็แหมอย่างก็คือโรคกระดูกพรุนที่เราจะเจอบ่อยๆในผู้หญิงเนี่ยเจ้าก็จะช่วยได้ดีเจ้าถ้าเขาลูกกินนมแม่นะเจ้า
อืมดีไปหมดเลยนะเจ้าตึงแม่ตึงลูกนะเจ้าลูกก็ฉลาดเนาะแม่ก็หุ่นดีตวยนะเจ้าเข้าอู่เวยแล้วก็เพราะนั้นการให้นมแม่มีความสำคัญแน่นอนนะเจ้าแล้วก็หลายท่านผู้ฟังอาจจะยัง อิคลิกใจเนาะว่าเอ๊ะยังยังถึงต้องกินนมแม่อย่างเดียวเมินตึกหกเดือนก่อนเอี้ยเจ้าหัวหน้าพิมพ์ดวงใจเจ้า
เจ้า ในเรื่องของกินนมแม่อย่างเดียวหกเดือนเนี่ยมันมันไม่ใช่ข้อมูลใหม่เลยนะเจ้าเนาะเพราะว่าเปิ้นทำวิจัยมาละโดยองค์การอนามัยโลกเนี่ยเปิ้นก็ประกาศไว้ตั้งแต่ปีสองห้าสี่ห้าแล้วเจ้าว่าการกินนมแม่อย่างเดียวหกเดือนเนี่ยมันเป็นการยืนยันได้ว่า จะมีผลต่อเด็ก เป็นเป็นผลทางด้านดีนะเจ้าลดโอกาสที่จะเกิดโรคอย่างเช่นว่าท้องเสียโรคทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้อย่างทั้งหลายเนาะรวมทั้งส่งผลต่อพัฒนาการสมองของลูกโดยนะเจ้าแต่บางคนอาจจะบอกว่าถ้ากินนมแม่อย่างเดียวเนี่ยลูกไม่ได้กินน้ำเลยไม่ได้กินอาหารอื่นเลยเนี่ยละอ่อนมันจะใหญ่ก่อนนะมันจะเติบโตได้แต่ก่อนเนี่ยเจ้าขอให้มั่นใจได้เลยนะเจ้าว่า ในนมแม่น่ะมันมีน้ำอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเจ้าเราจะเห็นว่าน้ำนมแม่บวกกับสารอาหารเนาะมันก็จะ มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวละที่อยู่ในน้ำนมแม่นะเจ้าสารอาหารอย่างที่เขาว่าที่แค่มีสองร้อยกว่าชนิดเนาะมันจะอยู่ในหั้นหมดละนะเจ้าแล้วก็หกเดือนแรกเนี่ย การที่จะต้องบำรุงสมองของลูกเนี่ยเพราะว่าสมองเปิ้ลน่ะจะมีการเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็ทางเดินอาหารที่เขาอู้ตะเกียว่าน้ำย่อยมันยังทำงานได้บ่ดีนะเจ้าแต่นมแม่เนี่ยจะย่อยง่ายเราจะสังเกตเห็นว่าเราอ่อนที่กินนมแม่จะจะถ่ายบ่อยจะถ่ายบ่อยแล้วก็ถ่ายได้ง่ายจะบ่ค่อยมีท้องผูกท้องอืดอย่างเงี้ยเจ้าต่างกับการที่กินนมอย่างอื่นเนาะแล้วก็ภูมิคุ้มกันที่ได้จากนมแม่เนาะยิ่งระยะเนี้ยมีการระบาดของเชื้อโรคต่างๆได้เยอะเจ้านมแม่เนี่ยเจ้าในน้ำนมเหลืองเนี่ย ที่มันยดออกมาครั้งแรกนะเจ้ามันเป็นท้องว่าวัคซีนเนาะวัคซีนชนิดแรกที่ลูกได้รับเจ้าจะมีประโยชน์มากมายแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันได้นะเจ้าบอกว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเจ้าแล้วก็ แถมอย่างก็คือบ่ต้องกลัวว่าลูกจะไปอิ่มนะเจ้าเพราะว่ากระเพาะอาหารของละอ่อนเนี่ยมันมีขนาดน้อยเดียวมันเต้ากับกำปั้นเปิ้นอะกำปั้นน้องน้อยตาอันนะเจ้ามันไม่ใช่ใหญ่ตะใดเนาะเพราะฉะนั้นการที่น้องเปิ้นกินอาหารแต่ละมื้อเนี่ยค่ะเปิ้นก็จะอิ่มอิ่มพอดีกับการที่จะนำไปใช้ในร่างกายเปิ้นเจ้าย่อยได้ง่ายตัวเจ้า
เพราะนั้นสำคัญแน่นอนนะเจ้าเนาะ ในระยะแรกนะเจ้าที่ลูกน้อยต้องกินนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อยหกเดือนมีความสำคัญนะเจ้าแล้วก็องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ เปิ้นก็ประกาศเรียบร้อยแล้วนะเจ้ามีการยืนยันเพราะนั้นมั่นใจได้นะเจ้าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวได้รับสารอาหารครบถ้วนแน่นอนนะเจ้าแล้วก็จะทำอย่างใดดีให้ ลูกได้กินนมแม่ได้เมินๆที่สุดเจ้าหัวหน้าเจ้าหัวหน้าพิมพ์ดวงใจเจ้ามีเทคนิคกับเจ้า
เจ้า อันนี้เป็น นี่มันมัน วันนี้เราก็จะมีตัวเลขมาอู้กันบ่อยหน่อยเนาะ
เจ้า
องค์การอนามัยโลกเนี่ยเพิ่นก็ได้กำหนดในเรื่องของหลักการที่คือนมแม่นะเจ้าก็จะเป็นตัวเลขที่จำได้ง่ายก็คือหนึ่งหกสองนะเจ้าเนาะอันนี้เขาอู้เรื่องนมแม่หนึ่งหกสองนะเจ้าเลขหนึ่งก็คือการให้ดูดนมโดยเร็วหลังคลอดภายในหนึ่งชั่วโมงเพื่อจะกระตุ้นให้น้ำนมแม่เนี่ย หลั่งได้เร็วขึ้นนะเจ้าเลขหกก็คือการกินนมแม่อย่างเดียวนานถึงหกเดือนนะเจ้าโดยบ่ให้น้ำหรือสารอาหารอื่นปะปนนะเจ้าแล้วก็เลขสองเนาะก็คือการที่ลูกกินนมแม่ควบคู่กับอาหารตามวัยตั้งแต่หกเดือนจนถึงสองปีหรือมากกว่านั้นก็ได้นี่นะเจ้าเพราะว่าลูกเนี่ย ถ้าได้รับการกอดสัมผัสเนื้อแนบเนื้อกับแม่ทันทีหลังการคลอดอ่ะ เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะทำให้หล่ออ่อนเนี่ยคุ้นชินกับ การดูดนมโดยที่บ่จำเป็นต้องให้การช่วยเหลือใดๆละมันเป็นธรรมชาติของของลูกนะเจ้าที่ที่เขาจะเรียนรู้โดยการที่ว่าจะหันหน้าเข้าหาตัวเต้านมของแม่แล้วก็จะมีการดูดซึ่งจะเป็นไปได้ว่า การที่ลูกจะดูดนมด้วยท่าที่ถูกต้องและได้รับน้ำนมได้ง่ายขึ้นเนี่ยจะช่วยให้แม่เนี่ยเจ้าเวลาให้นมเปิ้นก็จะบ่เจ็บหัวนมเนาะและแม่กับลูกก็จะได้อยู่ด้วยกันได้รับความรักความอบอุ่นจากแม่สู่ลูกเจ้าการโอบกอดผิวแม่สัมผัสกับผิวลูกเจ้าเพราะว่าตอนเปิ้นอยู่ในท้องเนี่ยคือเปิ้นอยู่ด้วยกันเนาะลูกก็ได้ยินเสียงหัวใจแม่เต้นเนี่ยเจ้าแต่พอออกมาข้างนอกอ่ะลูกเปิ้นก็จะเคว้งคว้างละถ้าเปิ้นบ่ได้ยินเสียงหัวใจแม่หรือแม่บ่ได้กอดบ่ได้บ่ได้กลิ่นแม่เจ้าเปิ้นก็อาจจะมีร้องไห้งอแงอย่างนี้เจ้าเพราะฉะนั้นการที่ลูกได้กินนมแม่ทันทีหลังคลอดเนี่ยจะช่วยได้ดีนะเจ้าช่วยทำให้ลูกอ่ะเกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดพัฒนาการตั้งแต่แรกเกิดเลยเจ้า
อืมเจ้าสำคัญขนาดเลยนะเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็ให้ลูกได้กินนมแม่ได้เหมือนที่สุดนะเจ้าเพราะฉะนั้นหนึ่งหกสองสำคัญนะเจ้าหนึ่งชั่วโมงหลังจากคลอดลูกต้องให้ลูกได้ดูดนมแม่เลยอันนี้คุณหมอเปิ้นก็จะทำความสะอาดลูกน้อยเสร็จเนาะหลังจากคลอดเปิ้นก็จะน้องน้อยมาให้คุณแม่แล้วก็ได้ลูกได้ดูดนมเลยนะเจ้าอันนั้นเราก็ได้หันหน้าลูกอย่างเต็มที่แล้วนะตอนช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกนะเจ้าแล้วก็ให้น้ำนมอย่างเดียวหกเดือนนะเจ้านมแม่อย่างเดียวและสองก็คือกินนมแม่ควบคู่กับอาหารตามวัยนะเจ้าอย่างน้อยหกเดือนถึงสองปีอันนี้เป็นความสำคัญเลยนะเจ้าเพราะฉะนั้นหลายท่านก็ว่าโอ้ยอยากจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนาะแต่ว่าแม่เนี่ยจะเนี้ยอย่างใดดีจะให้น้ำนมเนี่ยมันมีมีเพียงพอจะเอี้ยเจ้าหัวหน้าเพิ่นมีเทคนิคกับเจ้าหัวหน้าพิมพ์ดวงใจเจ้า
เจ้าเทคนิคการที่จะให้น้ำนมปอหรือบ่ปอนะเจ้าอันเราก็จะใช้เคล็ดลับสามดูดนะเจ้าเนาะเคล็ดลับสามดูดมีอย่างพ้องนะเจ้าก็คือการดูดโดยเร็วนะเจ้าก็คือแม่ต้องให้ลูกดูดนมภายในหนึ่งชั่วโมงหลังคลอดเหมือนตะกี้ที่เราอู้ว่าคือมีการโอบกอดสัมผัสระหว่างแม่ลูกภายในหนึ่งชั่วโมงหลังคลอดแล้วก็กระตุ้นให้ลูกได้ดูดนมน้ำนมแม่ก็จะไหลนะเจ้าก็จะเกิดการหลั่งน้ำนมการที่ดูดบ่อยนะเจ้าก็คือต้องให้ลูกดูดทุกสองถึงสามชั่วโมงหรือบ่อยตามที่ต้องการนะเจ้าคือลูกให้ช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะไปถึงสองสามชั่วโมงก็คือบ่อยครั้งที่ลูกต้องการดูดนมนะเจ้าแล้วก็การดูดที่ถูกวิธีก็คือการอุ้มแล้วก็ท่าดูดนมของลูกก็จะต้องถูกต้องเนี่ยเจ้าอย่างเช่นว่าการดูดที่ลึกถึงลานนมนี่นะเจ้าที่จะช่วยทำให้ ต่อมน้ำนมเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้อย่างอย่างดีแล้วก็อย่างรวดเร็วหลังคลอดเนี่ยเจ้าถ้าลูกดูดนมบ่ถูกวิธีมันก็จะทำให้น้ำนมบ่หลั่งแม่ก็จะเจ็บหัวนมไปแหมเนี่ยนะเจ้าก็แม่ที่คลอดในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีการฝึกทักษะการดูดโดยใช้วิธีสามดูดเนี่ยเจ้า เพื่อจะให้สามารถเลี้ยงลูกได้ดีแล้วก็ถ้าน้ำนมไหลดีแล้วเนี่ยโรงพยาบาลก็ถึงจะให้กลับบ้านได้นะเจ้าก็ทุกโรงพยาบาลนะเจ้าของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเพิ่นก็จะมีวิธีปฏิบัติแล้วก็วิธีการฝึกทักษะของแม่ในเรื่องของสามดูดนี้ทุกที่เลยเจ้า
อืม
แล้วก็แหมอย่างหนึ่งก็คือแม่ที่ไปทำงานก็สามารถบีบเก็บน้ำนมโดยใช้หลักสามบีบเหมือนกันเจ้าก็ใช้เช่นเดียวกับสามดูดเลยเจ้า
มีเทคนิคเหมือนกันนะเจ้านะเพราะฉะนั้น
เจ้า
สารสำคัญในน้ำนมนี่มี หันว่ามีแผวฮอร์โมนที่สำคัญในการช่วยหลั่งของน้ำนมโดยเอกเจ้าหัวหน้าเจ้า
เจ้าเจ้าฮอร์โมนในการหลั่งน้ำนมเนี่ยมันก็จะมีที่สำคัญอยู่สองตัวนะเจ้าเนาะมันฮ้องว่าโปรแลคตินนี่นะเจ้าโปรแลคตินนี่มันจะอยู่ในต่อมน้ำนมเลยนะเจ้าที่จะมีการผลิตน้ำนมออกมาเนาะมันจะอยู่ที่ผนังเซลล์ในเรื่องของการผลิตน้ำนมมันจะมีตัวที่ว่าฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยจะส่งเข้าไปสู่กระแสเลือดไปยังเซลล์ผลิตน้ำนมแล้วก็ทำหน้าที่กระตุ้นนะเจ้าให้น้ำนมหลั่งออกมาเอ่อน้ำนมมีการผลิตออกมานะเจ้าแล้วมันจะผลิตเร็วหรือช้านะเจ้าสำหรับแม่แต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกอะได้ดูดนมแม่เร็วขนาดไหน เนาะถ้าทันทีหลังคลอดเนี่ยคือรับประกันได้เลยว่าน้ำนมแม่จะถูกถูกกระตุ้นแล้วก็ถูกสร้างขึ้นโดยฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยได้เร็วขึ้นนะเจ้าก็จะทำให้น้ำนมเนี่ยมีในเต้าได้มากขึ้นนะเจ้าแล้วมันก็มีฮอร์โมนทั้งตัวหนึ่งนอกจากจะมีการผลิตน้ำนมโดยโปรแลคตินแล้วเนี่ยเจ้ามันก็จะมีน้ำนมที่ช่วยทำให้หลั่ง น้ำนมจะหลั่งออกมานะเจ้าไม่ใช่ว่ามันสร้างแล้วมันจะค้างอยู่ในท่อน้ำนมอยู่ในเต้านมเนี่ยเจ้าถ้ามันหลั่งออกมาลูกก็จะไม่ได้กินนะเจ้าเพราะฉะนั้นก็จะมีอย่างตัวหนึ่งก็ท้องว่าออกซิโทซินนะเจ้าที่เป็นฮอร์โมน คล้ายๆกับว่าถ้าเรามีความสุขอะเจ้ามันก็จะหลั่งนักพอมันหลั่งนักมันก็จะทำให้น้ำนมพุ่งพุ่งออกมาเนาะมันคล้ายๆกับเป็นฮอร์โมน แห่งความรักความสุขอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าเราเราบ่ใช่แม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะเวลาเรามีความสุขเนี่ยออกซิโตซินมันก็หลั่งได้เหมือนกันนะเจ้ามันจะทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขและสมองจะปลอดโปร่งนะเจ้าบ่มีความเครียดบ่มีความกังวลแล้วแม่ที่ฮอร์โมนออกซิโทซินทำงานได้ดีก็คือแม่ที่มีความผ่อนคลายนะเจ้าบ่กังวลบ่เครียดแล้วก็น้ำนมจะสะสมในร่างกาย ได้ดีขึ้นนะเจ้า
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า วันนี้ก็เสี่ยงแหบดีปากันได้ก็วันจันทร์ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า